ดีที่ได้เที่ยว Good to travel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ มาเที่ยวชมวัดบุพพาราม ที่มีความเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ และพาเที่ยวชมเสมือนเดินเที่ยวด้วยตัวเอง พร้อมเล่าถึงประวัติเรื่องราวที่น่าสนใจ ความเป็นมาสถานที่ที่สำคัญภายในบริเวณวัด ที่มีอายุยาวนานหลายร้อยปีเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ วัดบุพพารามตั้งอยู่เลขที่ 143 ถนนท่าแพ เยื้องกับวัดแสนฝาง ตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการเดินทางขับรถมาตามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ลำปางเชียงใหม่ ก่อนถึงตัวเมืองเชียงใหม่ ให้เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกปอยหลวง แล้วขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสะพานนวรัฐค่ะ จากนั้นขับตรงมาอีกประมาณ 800 เมตร วัดบุพพารามตั้งอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ วัดบุพพารามเป็นวัดที่เก่าแก่ที่พญาเมืองแก้ว กษัตริย์ล้านนาลำดับที่ 12 แห่งราชวงศ์มังราย โปรดให้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2039 ได้รับการบูรณะเมื่อพุทธศักราช 2362 โดยเจ้าหลวงธรรมลังกาค่ะ และนี่ก็คือหอมณเฑียรธรรมนะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมความสวยงามภายในหอมณเฑียรธรรมค่ะ ตามมาเลยค่ะ นับตั้งแต่พระองค์ได้รับราชาภิเษกได้1 ปี คือปีมะโรง เดือน 5 แรม 7 ค่ำ วันอังคาร จุลศักราช 855 หรือพุทธศักราช 2036 พระเจ้าดิลกปรนัดดาธิราช หรือพญาเมืองแก้ว ทรงได้สร้างหอมณเฑียรธรรม เป็นมณฑปปราสาทจตุรมุขทรงล้านนา พระองค์ได้ทรงรับสั่งให้สร้างพระอาราม ณ ที่พระราชอุทยาน ซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้าติโลกราช ผู้เป็นพระเจ้าปู่และเป็นที่ประทับของพระราชบิดาค่ะ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป พระพุทธบุพพาภิมงคล ภปร องค์สีทองมีความงดงามมากๆ และพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศ แกะสลักด้วยไม้สักองค์สีขาว ขนาดหน้าตักกว้าง 1 วาเศษ มีอายุประมาณ 400 ปีค่ะ และมีพระแก้วมรกตองค์สีเขียวที่มีความงดงามมากๆค่ะ หอมณเฑียรธรรมที่เพื่อนๆเห็นณตอนนี้ คือหอมณเฑียรธรรมหลังปัจจุบันนะคะ พระราชพุทธิยานสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2539 เพื่อทดแทนหลังเก่าที่สร้างขึ้นสมัยพระเมืองแก้ว ที่ทรุดโทรมมากแล้วค่ะ พระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศ ตามประวัติเล่าว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงยกทัพจากเมืองอยุธยา เพื่อขึ้นมาปราบอริราชศัตรูที่มารุกรานเมืองเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2147 จนทัพศัตรูได้ล่าถอยไปทางเมืองแหงและเมืองตวน สมเด็จพระนเรศวรจึงพักรบและสร้างพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศองค์นี้ขึ้นนี่เองค่ะ อายุท่านก็ประมาณ 400 กว่าปีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ลงไปยังชั้นล่างของหอมณเฑียรธรรมค่ะ ซึ่งเป็นห้องสมุดศูนย์วัฒนธรรมของท้องถิ่นล้านนา ตามมาเลยนะคะ และนี่คือชั้นล่างของหอมณเฑียรธรรม จัดเป็นห้องสมุดศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนา สำหรับประดิษฐานพระไตรปิฎกฉบับลงทองของล้านนาไทยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเที่ยวชมหอมณเฑียรธรรม และห้องสมุดศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนาแล้ว ทางช่องจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง ก็คือบ่อน้ำ หรือบ่อน้ำทิพย์ที่มีมาก่อนการสร้างวัดแล้วค่ะ บ่อน้ำนี้ไว้เพื่อเป็นน้ำสำหรับสงฆ์และใช้ในการประกอบพิธีเท่านั้น โดยห้ามสตรีเข้าไปบริเวณภายในบ่อน้ำเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมเจดีย์แบบพม่าที่มีความสวยงามแล้วก็งดงามแปลกตามากๆเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เจดีย์แบบพม่าตั้งอยู่บนฐานย่อเกล็ดสองชั้น ลักษณะลวดลายการย่อแบบพม่า รวมทั้งตัวองค์ระฆังและส่วนปล้องไฉนด้วย และมีเจดีย์บริวารอยู่มุมฐานสองชั้น ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เจดีย์สร้างเมื่อจุลศักราช 872 หรือพุทธศักราช 2053 ค่ะ และด้านข้างของเจดีย์ก็ยังมีวิหารพระเจ้าทันใจ องค์สีทอง มีความงดงามสวยงามแบบล้านนา เพื่อนๆเข้ามาขอพรกราบไหว้สักการะได้นะคะ ในปีพุทธศักราช 2441 ได้เปลี่ยนรูปทรงเจดีย์ใหม่ ขยายฐานให้กว้าง 38 ศอก ความสูง 45 ศอก มียอดฉัตรขนาดเล็ก 4 ฉัตร รวมทั้งมีต้นดอกไม้เงินดอกไม้ทองอย่างละ 4 ต้น และได้มีการบูรณะเจดีย์อีกครั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2499 โดยพระพุทธิยานค่ะ สถานที่ที่สำคัญและมีความสะดุดตาแก่ผู้พบเห็นที่เข้ามาเที่ยวภายในวัด ก็คือวิหารหลังเล็กหลังนี้เองค่ะ พระวิหารหลังเล็กหลังนี้ ออกแบบศิลปกรรมล้านนา เจ้าหลวงช้างเผือกธรรมลังกาโปรดให้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2362 ภายในประดิษฐานพระพุทธชัยลาภประสิทธิโชคเป็นพระประธานค่ะ พระพุทธชัยลาภประสิทธิโชค ซึ่งก่ออิฐถือปูนหน้าตักกว้าง 7 ศอก สูง 9 ศอก ภายหลังเมื่อวิหารหลังเล็ก ได้รับการดัดแปลงแก้ไขในสมัยครูบาหลาน หรือครูบาอินตะ ต่อมาเจ้าแม่ทิพย์สมณเชียงใหม่ ได้ทำการบูรณะวิหารหลังเล็ก เมื่อปีพุทธศักราช 2445 ภายหลังเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดองค์ปัจจุบัน ได้ทำการบูรณะซ่อมแซมในรูปแบบเดิม และเสริมในบางส่วน คือปั้นมอม หรือสัตว์หิมพานต์ 2 ตัว ไว้ที่บันไดรวมถึงบานประตูใหญ่ของวิหาร ซึ่งปั้นปูนเป็นเทพพนมด้วยค่ะ เดิมพระวิหารหลังนี้มีอยู่ 3 มุขด้วยกัน คือมุขหน้าหันไปทางทิศเหนือ มุขหลังหันไปทางทิศใต้ และมุขข้างหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ สำหรับพระวิหารหลังปัจจุบัน ด้านในประดิษฐานพระประธาน 2 องค์ ก็คือพระประธานพุทธชัยลาภประสิทธิโชค ได้รับการประดิษฐานณวิหารหลังนี้มาโดยตลอด พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปทองเหลือง หันหน้าไปทางทิศใต้ หันหลังให้กับองค์แรก ภายหลังเมื่อวิหารหลังเล็กได้รับการดัดแปลง แก้ไขในสมัยครูบาหลาน หรือครูบาอินตะ พระพุทธรูปองค์นี้จึงได้รับการเคลื่อนย้ายไปประดิษฐานบนวิหารหลังใหญ่ค่ะ ความงดงามยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ด้านข้างของพระวิหารเล็ก ก็ยังมีพระวิหารใหญ่ค่ะ ที่ออกแบบศิลปกรรมแบบล้านนา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมดูนะคะ และนี่คือพระวิหารใหญ่ที่ออกแบบศิลปกรรมล้านนา สร้างโดยพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ ประดับตกแต่งลายปูนปั้นแบบพม่าค่ะ ภายในพระวิหารใหญ่ ประดิษฐานพระพุทธปฏิมากร ออกแบบศิลปกรรมแบบล้านนา ซึ่งหล่อด้วยทองแดง ล้วนมีน้ำหนัก1 โกฏิ และมีพระพุทธรูปสมัยเชียงแสน ขนาบซ้ายขวาอีก2 องค์ โดยหล่อด้วยทองสำริดทั้งคู่ และมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวพุทธประวัติ และพระเวสสันดรชาดก ซึ่งเขียนด้วยสีฝุ่น มีความงดงามละเอียดมากๆค่ะ โดยจิตรกร ปั่น ช่างบ้านฮ่อค่ะ วัดบุพพารามได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีนเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Lost in the Thailand ที่ได้รับความนิยมและฉายในประเทศจีน ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมมาตามรอยสถานที่ที่ถ่ายทำภาพยนตร์ และกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วยค่ะ และวันนี้ดีที่ได้เที่ยว Good to travel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกด Subscribe สั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่สวยๆในคลิปต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ